ก็วันนี้นะครับไม่ได้ออกไปหาปลา ก็เลย พามาเดินเล่นข้างๆบ้าน ก็ผมก็จะมีปลูกไว้หลายอย่างนะครับ มีทั้ง อันนู้นก็ตัวนู้นก็เป็นมะม่วงแก้วขมิ้น ที่ว่ามีแฟนกล้วยไม้เลยนะครับ ก็มีลูกไปหนึ่งรุ่นแล้วนะครับ อันนั้นเก็บตำน้ำพริกจนหมดไปละ แล้วก็จะเหลืออยู่ รุ่นหลังรุ่นตะเถาหัวมือ และนี่นะครับ ทุเรียนผม ปีนี้ ก็มีอยู่หลายลูกนะครับ แล้วก็แถมยังมีอีกหลายรุ่นอีกต่างหาก ดอกตอนนี้ก็มีอยู่ทั้งหมด 3 รุ่น ก็จะมีรุ่นที่ว่าจะบานอยู่ประมาณสัก ช่วงปลายเดือนนี้นะครับ รุ่นหนึ่ง รุ่นนี้ ช่วงปลายเดือน แล้วก็รุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่นพี่ ไม่รู้ว่าใช่รุ่นหนึ่งหรือเปล่านะครับ รุ่นนี้ ก็น่าจะมีอยู่หลายลูกอยู่เหมือนกัน แต่สภาพใบ ไม่ค่อยจะเก่งแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงที่ว่าผม จะเอาดอก ช่วงอดน้ำจะเอาดอกนะครับ ทำให้ใบร่วงไปเยอะ เป็นดอกรุ่นนี้ แล้วก็ยังมีอีกนะครับไอ้อย่างที่ว่าปิมๆขาวๆอ่ะเต็มเลย เมื่อเช้าแม่บ้านก็เดินลูบ จนเกือบหมด ก็ปีนี้นะครับ ปีที่3ของการให้ลูก ผมว่าผมจะไว้สัก20หรือ25ลูกนะครับตัวนี้เพราะว่าต้นมันยังไม่โตเท่าไหร่ เพราะว่ามันเพิ่งเข้า6 ปีปีนี้และอย่างหนึ่งสภาพต้นของผมก็ไม่สมบูรณ์เหมือนของคนอื่นนะครับเพราะว่าผมทำเองไม่ค่อยจะเป็นเหมือนกัน อันนี้ที่ว่าปลูกไว้นี่คือปลูกไว้กิน เล่นๆข้างๆบ้านนะครับ คือถือว่ามีน้อยแต่ก็มีนะครับ ขอให้ได้มีก็เขามั่งจะได้ไม่ต้องไปซื้อเขา แล้วนี่ครับ นี่มาดูต้นนี้ ก็ ต้นนี้นะครับ นี่ น่าจะได้ทั้งต้นรุ่นนี้ เพราะว่าต้นนี้นี่จะไว้ได้สูงสุดก็ไม่น่าจะเกิน20ถึง25ลูกนะครับ แล้วก็มีดูมีรุ่นพี่ด้วย อันนี้ก็จะใหญ่กว่าหน่อย ถือว่ามีพอสมควรนะครับ อันนี้ผมก็ไล่แต่งไปมั่งแล้วเป็นบาง ส่วนเพราะว่าลูกมันจะหงิกๆงอๆ นี่ยังต้องไล่อีกนะครับ ยังไม่พอ นี่แต่ขืนไว้หมดนี่ก็อยู่ประมาณ50ลูก <laughs> เนี่ย ก็ยังดีนะครับ ถึงมีน้อยแต่ก็ยัง ถือว่ามีก็เขาเหมือนกัน ยังพอมีให้ได้กิน นี่ก็เหลือแค่ คอยโตอีกนิดนึง แล้วก็จะ ไหลแล้วก็จัดวางตำแหน่งนะครับ นู่นสองอันนู่น สองลูกมันจะใหญ่กว่าเขาหน่อย ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีอยู่2รุ่น3รุ่นเหมือนกัน พุ่มไม่โตนะครับ พุ่มยังไม่โตเท่าไหร่ มีน้อยครับผม มีน้อย กินไปตามน้อย ทำตามน้อย นี่นะครับ รุ่นนี้น่าจะมีนาเมษานี่จะได้กินแล้วนะครับ ชุดนี้ ชุดใหญ่นี่มีไม่กี่ลูกนะครับ แล้วส่วนมากก็จะเป็นรุ่นไข่ไก่ ส่วนมากก็จะเป็นรุ่นนี้ นี่ครับ จะเป็นรุ่นนี้ซะส่วนใหญ่ กอสองต้นนี่น่าจะมีรวมๆได้นะครับ 30 ลูก แต่เดี๋ยวต้นนี้ดอกผมก็จะเอาออกแล้วนะครับ ผมจะไม่ไว้ เพราะว่าเอาลูกที่โคนนี่ก็น่าจะพอละ นี่ก็ข้างบ้านผมนะครับ ส่วนมากผมก็จะปลูกของที่กินได้แล้วก็ขายได้นะครับ นี่อันนี้เป็นมะม่วงแก้วขมิ้น ก็ปีๆนึงก็ได้หลายบาทนะครับ อย่างน้อยๆก็ได้ค่าขนม ค่านมหลาน กำลังเริ่มติดลูกนะครับ ดูด้านบน แถมยังมีของสวยงามอีกนะครับ นี่ <laughs> ของสวยงามเราก็มีเป็นพวกกล้วยไม้ สวนเล็กๆนะครับ สวนเล็กๆข้างๆบ้าน นี่นะครับ มุมกล้วยไม้เราก็มี นี่ อันนี้ช้าง เอาไว้ดูดอกครับผม เวลาเครียดๆมาเดินดูดอกกล้วยไม้ก็ทำให้สดชื่นไปได้อีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ ลูกเต็มเลย แล้วก็หนูนอีกนะครับ ตลอดข้างบ้านนี่ผมก็จะมีแต่ของกิน สถานที่เล็กๆนะครับ แต่ก็พยายามสร้างของที่กินได้ขายได้ทุกอย่าง แล้วนี่ครับผมก็ผลงาน วันว่างๆที่ไม่ได้ออกหาปลาผมก็มาเดินถ่ายของที่อยู่ข้างๆบ้านให้ดูนะครับ ครับผมแล้วเดี๋ยวยังไงผมก็จะอัปเดตกันไปเรื่อยๆนะครับ ว่าทุเรียนชุดนี้ โตขึ้นขนาดไหนแล้ว เดี๋ยวอีกสักอาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพัฒนาการกันว่า เขาจะไปขนาดไหน ไปเจอกันใหม่ครับ